นี่ยืนอยู่บนบันไดนะฮะ คือจะให้ดูว่าวันนี้พามาดู Cattleya nobilior นะครับ นี่บาน เราเอามาติดไว้บน คบของต้น มะขามป้อมอินเดีย เห็นไหมฮะ มีดอกแล้ว ดูสิครับ สีชมพูหวาน ตัวนี้คือ nobilior นะครับ มีสองที่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลองเข้าไปดู เห็นไหมฮะ ข้างบนก็ใช่ อันนี้บานก่อนรุ่นแรกเลย นี่ก็ nobilior เหมือนกัน เห็นไหมฮะ nobilior ส่วนข้างบนที่เรากำลังเห็นอยู่นู่นนะที่ปากสีชมพูเข้มๆอ่ะ อันนั้นเดี๋ยวต้องค่อยๆขึ้นไปเบาๆนิดนึง กลัวอยู่เพราะมือข้างนึงมันถือ เดี๋ยวอ้อมไปดู ตัวนี้คือ walkeriana นะครับ Pink เห็นไหมฮะ Cattleya walkeriana Pink เราเอามาติดไว้เลียนแบบสภาพธรรมชาติ ดูความสวยสิ ดูความสวย สวยมาก นี่เห็นไหมฮะ สีชมพูหวานเลย ชมพูหวาน ปากเขาจะหนามากนะครับ ปากพลาสติกเลย นี่แหละ เห็นไหมฮะ นี่ ติดนานแล้ว แต่ตัว nobilior เนี่ย ตัวเนี้ยบานนานละ บานได้พักหนึ่งละ ดูสิครับ สวยไหม สรุปแล้วเนี่ยเรามาติด จริงๆเราติดหลายตัวนะครับ ตัวนี้ nobilior แล้วก็ข้างบนก็เป็น walkeriana Pink อันนี้ก็ nobilior เหมือนกัน เห็นไหมฮะ ดูเป็นธรรมชาติมาก นี่ โอ้โห สวย สวยขาสั่นเหมือนกัน เพราะมันติดไว้ ที่มันลาด เดี๋ยวดู เห็นไหมครับ เนี่ย ดูเป็นธรรมชาติมาก ดูสิจากข้าง บันไดมันไม่สูงหรอก แต่ว่าที่มันไม่ราบ มันก็จะโยกเยกโยกเยก เรากลัวมันจะล้มเนี่ย เดี๋ยวได้ภาพสวยแต่เจ็บตัวไม่คุ้มกัน เห็นไหมฮะ สวยมาก ดู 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 โห สวยมาก ธรรมชาติมากๆ ธรรมชาติมากๆ เหมือนป่าเลย เหมือนป่าสภาพที่มันขึ้นน่ะ เราเคยเห็น ตอนไปเม็กซิโกอ่ะ เขาเอาเราไป search ดู มันขึ้นต้นไม้โล่งๆแบบเนี้ย เราก็เลยเลือกที่จะติดแบบนี้ เนี่ย เราก็เลยเลือกที่จะติด สภาพเลียนแบบธรรมชาติ ให้มีแสงแดดพอสมควร เห็นไหมฮะ ดูสิครับ สวยมาก ดู ให้มันอยู่แบบธรรมชาติเลย เห็นไหมฮะ ดูสิครับ โอ้ สวย สะพรั่ง สะพรั่ง สวยจริงๆ ภูมิใจ โอ้ ภูมิใจ โอเค แค่นี้แหละ อยากให้เห็น อยากจะมาแชร์ให้ดู ว่าสวยขนาดไหน